สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับสำหรับ อี พี นี้ครับนะเป็นหลวงปู่เฮงนะครับประภาโสนะครับนะฮะวัดด่านช่องจอนจังหวัดสุรินทร์นะครับนานหลวงปู่เฮงนะครับตอนนี้เป็นที่รู้จักกันฮะมากมายพี่นะครับวันนี้มาเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับนี่ครับพี่นะ นี่ฮะ นี่ครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับนี่ฮะ บอกเลยครับบอกเลยว่าสุดแน่นอนพี่นะครับบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับ นี่ฮะ ถ้าชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์หรือเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้นะพี่นะฮะเป็นหมายเลขเดียวกันพี่หรือแคปรูปภาพไว้มาก็ได้พี่นะครับหรือจำอันดับรายการไว้ก็ได้นะครับนะบอกเลยว่าสวยๆแน่นอนพี่บอกเลยว่าสวยๆแน่นอนนะครับนะบอกเลยว่า สุดๆนะฮะ เดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งครับมารายการที่หนึ่งนะพี่ครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับพี่เลขคนเบอร์สองสองเจ็ดครับเลขคนเบอร์สองสองเจ็ดครับตอกอชัดเจนพี่นะฮะลงยาคุยพื้นอย่างนี้พี่สวยๆอย่างนี้พี่นะฮะรายการนี้นะพี่นะผมคิดแค่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่รายการนี้ผมคิดแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับจัดส่งฟรีนะพี่นะมาต่อรายการที่สองครับรายการที่สองครับน่าจะเป็นเนื้อ ทองแดงพี่เนื้อทองแดงโบราณพี่เลขคนเบอร์หนึ่งเก้าสองครับนานลงยาส้มคุยพื้นลงยาจีวรเต็มสูบอย่างนี้พี่องค์นี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทพี่รายการนี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทนะครับ มาต่อรายการที่สามครับ รายการที่สามเป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับหรือเนื้อสองเคเงินทองพี่เนื้อสองเคเงินทองพี่นะฮะองค์หลวงปู่องค์เงินครับจีวรทองพื้นทองขอบขอบเงินพี่นะฮะตอก สองเค ชัดเจนพี่ตอกโค้ดชัดเจนครับเลขคนเบอร์สามแปดสามครับนักการันตีแท้ตลอดชีพนะพี่นะรายการนี้ สองเค ผมขอห้าร้อยบาทพี่ขอห้าร้อยบาทนะครับพี่นะ มากันต่อเนื้อทองแดงครับนะเลขคนเบอร์สองสามแปดครับนะเนื้อทองแดงเพียวๆนี้ครับลงยาขอบแดงครับลงยาขอบแดงสวยๆอย่างนี้พี่คลาสสิกอย่างนี้ครับเอาไปพี่องค์นี้ผมคิดสี่ร้อยบาทพี่รายการนี้ผมคิดสี่ร้อยบาทครับนะพี่ดูความคมนะฮะ นี่ฮะ เพียวๆก็สวยได้พี่เพียวๆก็แพงได้นะครับมากันต่อรายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเป็นเนื้อ ทองแดง <coughs> ตอกแปดรอบพี่ เนื้อทองแดงตอกแปดรอบครับเลขโค้ดเบอร์สามศูนย์สองครับเลขโค้ดเบอร์สามศูนย์สองพี่นะครับรายการนี้ผมคิดสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทนะครับนะตอกแปดรอบนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมขอคิดสี่ร้อยบาทนะครับ มากันต่อองค์ที่หกครับ องค์ที่หกนะครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับนะชื่อจีวรเป็นปู่ปู่เป็นสีทองนี่พี่ลงยาจีวรหน้าเงินพี่นะครับพื้นคุยพื้นลงยาแดงขอบเงินนะฮะด้านหลังเป็นพื้นทองนะฮะชื่อเป็นสีเงินพี่ นะฮะสองกษัตริย์เลขคนเบอร์เก้าศูนย์พี่เลขคนเบอร์เก้าศูนย์นะพี่นะโหสวยๆอย่างนี้นะครับผมบอกเลยองค์นี้ผมขอหกร้อยบาทนะพี่นะขอหกร้อยบาทนะครับพี่นะมาต่อรายการนี้ครับรายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้อกระไหลเงินพี่ลงยาคุยพื้นสีเขียวครับเหนียวซับครับลงยาจีวรเหลืองสวยๆครับนะเลขคนเบอร์หนึ่งหกสี่ครับ เลขคนเบอร์หนึ่งหกสี่ครับองค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะขอห้าร้อยบาทนะครับนะรายการที่เจ็ดครับต่อมารายการที่แปดครับเป็นเนื้ออัลปาก้าพี่เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับเลขคนเบอร์แปดหนึ่งพี่เลขคนเบอร์แปดหนึ่งครับเนื้ออัลปาก้านะครับนะฮะลงยาจีวรเหลืองนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเป็นลงยาแดงครับนะเป็นเนื้อสองเคลงยาแดงครับนะเลขคนเบอร์สามเก้าสามครับเลขคนเบอร์สามเก้าสามนะครับนะพี่คุยพื้นเต็มระบบอย่างนี้องค์นี้ผมขอหกร้อยบาทพี่นะเป็นเนื้อสองกษัตริย์ลงยานะครับ ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นกระไหลเงินลงยาเขียวเหนียวซับเหมือนเมื่อสักครู่เลยพี่นะครับเลขคนเบอร์สามเจ็ดเก้าพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะนะฮะชอบถูกใจต่อรองเข้ามาได้พี่นะครับแบ่งปันได้ผมแบ่งปันให้ให้พี่น้องครับ มากันต่อรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรพี่เนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรพี่องค์นี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทครับเลขคนเบอร์สองเก้าสองครับ มากันต่อรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากนวะหรือเปล่าพี่หน้ากากนวะหรือเปล่าพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ครับรายการนี้ผมคิดสี่ร้อยบาทเท่ากันนะพี่นะรายการนี้ผมคิดสี่ร้อยบาทเท่ากันนะครับนะฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะครับ มาต่อรายการที่สิบสามครับรายการที่สามเนื้อทองเหลืองลงยาแดงคุยพื้นครับยาแดงก็แปลงได้พี่ยาแดงแพงเสมอพี่นะเลขคนเบอร์สามห้าเจ็ดครับเลขคนเบอร์สามห้าเจ็ดครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะ มากันต่อเนื้ออาบาก้าครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่ครับลงยาฟ้าลงยาจีวรพี่นะสวยๆคุยพื้นอย่างนี้ฮะเต็มสูบอย่างนี้เลขคนเบอร์ห้าสองครับเลขคนเบอร์ห้าสองครับเอาไปเลยพี่ฉ่ำๆแบบนี้สี่ร้อยบาทนะครับ แล้วมาลุยกันต่อครับรายการที่ยี่สิบห้าครับรายการยี่สิบห้าครับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากนวะพี่นะหน้ากากนวะเต็มระบบพี่นะฮะจัดสร้างเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบแปดองค์พี่เลขคนเบอร์หกห้าครับเลขคนเบอร์หกห้าครับบอกเลยเอาไปพี่ทุ่มๆนะฮะหน้าหลวงปู่คมๆอย่างนี้นะฮะสี่ร้อยบาทพี่นะครับ มากันต่อรายการยี่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเอ้ยโทษพี่นะสิบหกนะ ลืมไปพี่นะครับมียี่สิบองค์พี่นะรายการเนี้ยรายการที่สิบหกนะพี่นะ เดี๋ยวผมไล่ใหม่นี่ครับ
นี่นะพี่นะพี่ไล่ให้ใหม่นะ นี่ฮะหนึ่งถึงห้าหกถึง สิบนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้านะฮะแล้วก็
สิบหกถึงยี่สิบพี่นะขอโทษที่พี่มาต่อรายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกเป็นเนื้อทองแดงบีบไฟกับลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่องค์นี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะฮะ มากันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับดุจทองคำเลยพี่เนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อทองทิพย์นี่ฮะบอกเลยเนื้อทองเหลืองก็ได้ครับหน้าบอกเลยสวยๆอย่างนี้พี่นะครับสวยๆอย่างนี้ครับนะทองเหมือนดุจทองคำเลยพี่เลขคนเบอร์สองแปดเจ็ดครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่รายการนี้สามร้อยบาทพอพี่นะ มากันต่อรายการต่อไปพี่เนื้อทองแดงเถื่อนครับลงยาส้มลงยาจีวรพี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับนะคุยพื้นเต็มสูบนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งสามครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามคุยพื้นสวยเงาๆวันนี้เลยฮะนะเอาไปพี่นะสี่ร้อยบาทพี่มากันต่อรายการต่อไปพี่เนื้อทองแดงเถื่อนครับรายการนี้ผมคิดสามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการนี้ผมคิดสามร้อยสิบบาทพอพี่นะฮะบอกเลยว่าสวยๆไปเลยฮะนะฮะนี่ จัดไปพี่นะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์เจ็ดสี่นะฮะนี่ท่วมครับ มากันต่อรายการที่ยี่สิบครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับเป็นเนื้อทองเหลืองฮะหน้ากากหน้ากากชิมหาชนวนลงยาจีวรพี่น่าจัดไปพี่รายการนี้ไปสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชอบถูกใจปิดกันได้เข้ามาได้นะฮะขอบคุณมากพี่นะครับสำหรับ อี พี นี้ครับเป็นหลวงปู่เฮงนะพี่นะก็มีมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับเมื่อวานได้มาอีกห้าองค์หกองค์นะฮะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับ
ชอบรายการไหนองค์ไหนพี่ติดต่อเข้ามาได้พี่ครับปาการันตีพระแท้ตลอดชีพนะครับหลวงปู่เฮงรุ่นพิเศษครับจัดสร้างเพียงห้าสิบหลังเท่านั้นพี่นะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากๆครับสำหรับติดตาม อี พี นี้พี่นะผมเอาพระสวยมาให้พี่น้องได้ชมกันพี่ฝากกดติดตามกด subscribe นะฮะกดแชร์ช่องไปด้วยพี่นะครับเดี๋ยวมาสุ่มแจกรางวัลกันพี่นะฮะขอบคุณมากๆครับที่ติดตามพี่นะขอบคุณมากครับ